สวัสดีครับเข้าสู่ช่องอ้ายแสนคำกับอิหล่าคำแพงตอนนี้น้องก็ได้เดินทาง สองพี่น้องก็ขึ้นรถสิบล้อไปแล้วส่วนผมก็จะได้นะขับรถปิกอัพตามตูดขนหญ้าขนอะไรไปให้ฮะ นี่เดินทางวันที่สิบสามตอนเช้า ดูสองพี่น้องนี่ครับไม่รู้ทำอะไรกัน ดูอ้ายแสนคำหันหัวไปข้างหน้าน้องคำแพงหันหัวมาข้างหลังครับ ไม่รู้น้องคำแพงขี่รถชอบหันมองข้างหลัง แต่อ้ายแสนนะฮะหันไปข้างหน้าน้องคำแพงนะหันมาข้างหลังนะฮะ นี่เดินทางไป งานช้าง สู่งานช้างจังหวัดสุรินทร์ อีกสิบโลถึงตัวเมืองนะครับ สิบโลก็จะถึงตัวเมือง รถขนช้างก็เยอะวันนี้ครับ บางคนก็ได้รอบสองรอบแล้ว ตั้งแต่เช้ามืดเลย <coughs> นี่สองพี่น้องขึ้น เออ ควานเต้ยก็อยู่ข้างบนฮะดูสองพี่น้องส่วน ผมก็ขับรถตามตูด เกือบจะถึงตัวเมืองแล้วครับ ใกล้จะได้ ถึงตัวเมืองแล้ว ควานเต้ยแกะตีฮะ อย่านอน นอนในเป เออนอนเปครับ ดูน้องคำแพงเอาหัวชนพี่ น้องคำแพงทำไมชอบเอาหัวชนพี่เนาะ นี่ช้างน้อยสองพี่น้องขึ้นรถ เอาเอาเข้าไปเอาเอาเข้าไป รถสิบ เอาโยกโยกโยกรถโยกรถโยก อีกห้าโล อีกห้าโลเข้าตัวเมือง จะถึงค่าเอ่อที่สนาม ณรงค์แล้วครับ ที่ไปพักช้าง แซงแล้วแซงแล้ว แซงรถแล้ว แซงไหมแซงไหมเออแซงแล้ว รถน้ำแข็ง แข็งอยู่ข้างหน้าครับอ้าว ไปโน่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 เราก็วิ่งตามตูดแล้วจี้ตูดอีก โน่นนะอ่า ตามให้ทันตามให้ทันเอ้าคำแพงเอายาโยนทำไมนั่นถึงรถเพื่อนเด้อ โอ้นิสัยไม่ดีเลยคำแพง กินหญ้าหมดแล้วกินใบหมดอ่อนหมดแล้วเอาใบแห้งโยนรถ โยนลงรถครับโอ้นิสัยไม่ดีเลยคำแพง โน่นรถ เอ้ย เอา เอาเข้าไป ดูดูน้องคำแพงมุดหัวใส่พี่ รังแกพี่นะน้องคำแพงรังแกพี่มากเลยครับโอ้ อ่า ติดไฟแดง ติดไฟแดงแล้วครับ ก่อนจะเข้าตัวเมืองติดไฟแดงก่อนทางเลี่ยงเมือง จังหวัดสุรินทร์ โน่โน่โน่อ้ายแสนคำ ทำอะไรน่ะนะนะ น้องคำแพงไงนะอ้ายแสนคำยืนกิน กินอ้อยเฉยน้องคำแพง น้อย นี่ครับ มองแล้วมองแล้วสงสัย สงสัยรถพิกอัพ แสนคำขี่ระแวง สงสัยว่ารถไม่วิ่ง ไฟเขียวแล้วไป ไปเลย นี่ไฟเขียว นี่หันหัวข้างนอก ขี่รถไปคนละไซส์เลยฮะหันหัวข้างหน้ากับหันหัวออกอกท้ายนี่ น้องแพงยาหัวออกมาขับแสนคำจะหัวไปข้างหน้า น้องแพงหัวมาข้างหลัง โอ้ ครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็ขอจบไลฟ์โอ้จบคลิปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับอ้ายแสนคำกับอิละคำแพง ครับผมสวัสดีครับ